สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้น่ะก็จะมาบันทึกนะคะ การวางแผนการเงินของจินนี่เองนะคะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะคะ เท่ากับว่าเราจะไม่มี active income เลยค่ะนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยก็ใช้วิธีลงทุนนะคะ เพราะว่าเป้าหมายสูงสุดก็คืออิสรภาพทางการเงินค่ะ คิดว่าก็จะเป็นเป้าหมายของหลายๆคนนั่นแหละนะคะ ทีนี้เราจะเลือกวิธีไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดยังไงนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะทำงานประจำเนาะ จะให้เราไปทำธุรกิจนะคะ หรืออะไรเนี่ยเราก็ไม่ชอบ เพราะว่าเราจะให้เราไปเข้าออฟฟิศทุกวันนะคะ อย่างนั้นก็ไม่ใช่ตัวเรานะคะ เพราะเรามองหาสิ่งที่อยากจะทำที่สุดก็คือว่าอยากจะตื่นกี่โมงก็ได้นะคะ ตื่นแบบธรรมชาตินะคะ แล้วพยายามวางแผนการเงินเนี่ยให้ดีที่สุดนะคะ เผื่อวันหนึ่งนะคะ รายได้มันจะเพียงพอต่อการเลี้ยงดูเราในวัยเกษียณนะคะ คิดว่าก็เป็นปัญหาใหญ่ของหลายๆคนค่ะ เพราะว่าเราก็วัยกลางคนกันหมดแล้วนะคะ อ่า ทีนี้คือนอกจากเราจะถือเงินสดนะคะ หรือเงินฝากธนาคารนะคะ ถ้าคนที่ติดตามจินนี่ก็จะรู้แหละว่าก่อนหน้านั้นนะจินนี่ก็จะมีแนะนำนะคะว่าเราเอาเงินส่วนหนึ่งไปฝากที่สลากออมสินนะคะ เงินนั้นน่ะก็จะเป็นเงินที่เราเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะคะ อย่างน้อยๆคือต้องเผื่อไว้ สามถึงหก เดือนนะคะ แต่จินนี่เองคือเรามองแล้วล่ะว่าเราเราฝากมากกว่านั้นนะคะ เราก็คือฝากไปเลยนะคะ ล้านห้านะคะ ไม่ก็คือเผื่อมันถูกรางวัลนะคะ การที่ถือเงินสดเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกดีอย่างหนึ่งก็คือพอเรารู้สึกว่าเออมันปลอดภัยแล้วก็ไม่ค่อยมีความเสี่ยงอะไรแล้วเราสบายใจเนี่ย การที่เราไปลงทุนอย่างอื่นนะคะ เราก็จะทำได้ดีขึ้นนะคะ มีสติมากขึ้นนะคะ อ่ะ คลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงว่าลงทุนในหุ้นด้วยนะคะ ส่วนใครจะลงทุนเท่าไหร่นะคะ แนะนำว่าให้ประเมินดูตัวเองก่อนนะคะ ว่าเรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าตลาดเนี่ยมันจะผันผวนอยู่แล้วล่ะนะคะ มีขึ้นมีลงนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ตัวเลขในพอร์ตของคุณเนี่ยมันจะเขียวตลอดนะคะ บางทีมันก็แดงบ้าง บางทีมันก็เขียวบ้างนะ ถ้าเป็นเขียวก็แสดงว่าคุณได้กำไรนะ ถ้าสีแดงก็แสดงว่าคุณติดลบนะคะ อ่าทีนี้เนี่ย ลงทุนยังไงล่ะนะคะเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยการที่เราเอาเงินไปซื้อหุ้นของบริษัทหนึ่งนะที่เราชอบนะคะ เขาก็จะมีเงินปันผลให้เรานะอันนี้ก็จะเป็นรายได้ทางหนึ่งนะคะสองก็คือเราก็สามารถทำกำไรได้จากราคาซื้อขายของหุ้นตัวนั้นนะคะบางทีเนี่ยเราซื้อมาสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะแล้ว พอมีคนซื้อเยอะๆหรือบริษัทนี้มีข่าวดีอะไรเนี่ยราคามันอาจจะวิ่งไปยี่สิบบาทนะคะเมื่อไรที่เราขายเนี่ยเราก็จะได้ส่วนต่างจากตรงนั้นด้วยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจินนี่ก็เคยทำกำไรจากหุ้นได้หลายตัวนะคะ อาจจะกำไรไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นะคะโดยเฉลี่ยก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ อืม คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็คือเราคือต้องการที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะคะและเพิ่มและเอาไปต่อยอดเรื่อยๆนะคะเพราะตอนนี้ไม่ได้ทำงานประจำเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีลงทุนนะคะ อ่าทีนี้ก็มาพูดถึงนะคะว่าอย่างเช่นหุ้นเนี่ยค่ะเนี่ยในพอร์ตของจินนี่นะคะจินนี่ก็จะตั้งเป้าหมายว่าหนึ่งล้านบาทนะคะเราจะไม่ซื้อเกินหนึ่งล้านนะคะถ้าซื้อเกินหนึ่งล้านเมื่อไหร่เนี่ยเราจะรู้สึก เป็นห่วงนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ตลาดมันผันผวนเนี่ย เราจะนอนไม่หลับ <laughs> เอาแบบที่ว่าเรานอนหลับหรือเปล่าก็พอนะคะในอย่างเช่นในพอร์ตตอนนี้นะคะ เนี่ยตัวเลขมันแดงอยู่นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็จะถามว่าเอ้ยขาดทุนขนาดนี้เนี่ยตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่กลัวเหรอนะ เออคืออย่างนี้นะคะการลงทุนเนี่ยไม่ว่าคุณจะลงทุนตลาดไหนนี่แหละนะคะมันก็มีความผันผวนอยู่นั่นแหละนะ เราก็ต้องประเมินว่าเรารับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่นะคะถ้าอย่างเช่นเอ่อขาดทุนเจ็ด เจ็ดแปดหมื่นหรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้จินนี่ถือว่าจินนี่รับได้นะคะเพราะว่าเมื่อต้นปีเนี่ยก็ไปทำกำไรมาแล้ว เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะคะก็เท่ากับว่าการลงทุนหุ้นเนี่ย สำหรับปีนี้นะคะยังยังถือว่าโอเคอยู่นะคะไม่ได้ขาดทุนนะคะ ก็ยังรับได้นะคะ การลงทุนใน พอร์ตเนี่ยค่ะเราไม่ได้ขาดทุนหรือกำไรเยอะนะคะ แต่ก็จะถือไปเรื่อยๆนะคะนะ เวลาที่เราดูตัวเลขแบบนี้นะเราก็รู้สึกเฉยๆนะก็แสดงว่าอืมเรารับความเสี่ยงตรงนี้ได้นะคะอ่าเราก็รักษาระดับนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้า เอ่อราคาหุ้นตัว ไหนที่เราเลือกไว้เนี่ยราคาลงอีกนะเราก็ไปซื้อถัวเฉลี่ยเข้ามาเรื่อยๆก็ได้นะคะ เอ่อซื้อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะก็คือมาแบ่งปันเล่าให้ฟังนั่นแหละนะคะ เพราะจินนี่คิดว่านะคะ ในโลกนี้คนส่วนใหญ่ก็จะสภาพเหมือนพวกเรานี่แหละนะคะคือ เราก็ไม่สามารถไม่มีความสามารถที่จะไปหาเงินเยอะแยะเป็นร้อยล้านพันล้านเหมือนคนอื่นเขานะคะ <laughs> ก็วันๆก็มีรายได้เข้ามาจำกัดนะคะแล้วเราก็อยากจะได้อิสรภาพทางการเงินนะคะ โดยเฉพาะนิสัยพวกเราเนี่ยโอ้โห เป้าหมายชีวิตคือไปเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการวางแผนนะว่าเราจะออมเงินยังไงให้มันเพียงพอ ในการใช้จ่ายนะคะในยามเกษียณวันที่เราไม่มีแรงจะทำงานแล้วนะคะ ก็จะพยายามมองหาช่องทางในการลงทุนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนชีวิตของจินนี่นะคะก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะถ้าใครมีไอเดียอะไรใหม่ๆก็มาแชร์ให้ฟังได้นะคะโดยฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้ค่ะหรือจะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ได้นะคะ เดี๋ยวถ้า วันหลังเนี่ยได้ กำไรจากการลงทุนอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ฟังดูแล้วอาจจะยอดเงินอาจจะไม่ได้ ไม่ได้แบบเยอะเหมือนคนอื่นเขานะคะแต่เจนนี่คิดว่าอันนี้แหละเป็น ชีวิตของคนทั่วไปก็คืออย่างนี้แหละนะคะ เราไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้นนะคะแต่เราก็ต้องพยายามรักษา นะให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยมันอยู่ในระดับที่พวกเรารับได้นะคะ โอเคจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ